สวัสดีค่ะ วันนี้มีคำอวยพรปีใหม่ของนายกรัฐมนตรีมาฝาก ไปฟังกัน นายกอิ๊งค์อวยพรปีใหม่ให้พี่น้องชาวไทยขอคนไทยสุขภาพแข็งแรงจิตใจสดใส ฝากข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี กล่าวอวยพรปีใหม่ 2567 ว่า ในช่วงส่งท้ายปีอยากให้ทุกคนมีจิตใจที่สดใสเบิกบานพยายามมีความสุขกับเรื่องเล็กๆง่ายๆใกล้ตัว สมมติมีกระดาษหนึ่งแผ่นแล้วจิ้มจุดดำไว้ หากเรามองที่จุดดำจุดนั้นจุดเดียวก็จะกลายเป็นจุดที่ใหญ่ได้ ถ้าทุกคนเอาไปปรับใช้กับชีวิตว่าบางทียังมีพื้นที่ที่เป็นเรื่องดีๆอีกตั้งเยอะ อยากให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีต้อนรับปีใหม่ และปีหน้าที่ประกาศเป็นปีแห่งโอกาสรัฐบาลจะทำเต็มที่ในเรื่องนี้เพื่อให้เป็นโอกาสที่ดีกับคนไทยทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย ขอให้สนุกสนานให้เต็มที่ในช่วงวันหยุดและกลับมาทำงานต่อจะได้มีพลังกายพลังใจ นางสาวแพทองธารกล่าว ช่องของเราก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ